ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เวลานี้การที่จะเจริญพระกรรมฐานเข้าใกล้เข้ามาแล้ว แต่ว่าเป็นโอกาสที่บรรดาท่านพุทธบริษัท จะได้รับฟังเรื่องของบุคคลตัวอย่าง แต่ว่าสำหรับเรื่องราวของบุคคลตัวอย่างนี้อาจก็อาตมาจะของดไว้ ตอนนี้ไปก็จะนำเรื่องของบุพกรรม ของบุคคลทั้งหลายที่มีการเสวยความสุขความทุกข์ เกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างอสุรกายบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้าง เกิดเป็นคนเป็นคนจนหรือว่าเป็นคนรวยเป็นคนมีศักดิ์ศรีใหญ่เป็นคนมีศักดิ์ศรีน้อย เป็นเทวดาหรือพรหมจนกระทั่งตลอดเข้าถึงพระนิพพาน อย่าประมวลเรื่องทั้งหลายเหล่านี้มาเป็นพระสูตร ความจริงก็นำมาจากพระสูตรตนเอง มาแสดงให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทได้รับทราบ เพราะว่าเรื่องสวรรค์ก็ดีเรื่องนรกก็ดีมีความสนใจกันมาก ก็มีมากท่านเอกกันที่มีความสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุ กลายเป็นว่าพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ในตอนนี้เป็นเรื่องเล่านิทานสู่กันฟัง แล้วดีไม่ดีนักเทศเองนั่นแหละเทศสอนชาวบ้าน แล้วตนเองก็บอกบอกว่าไม่เชื่อเรื่องราวทั้งหลายเหล่านี้นี่มีอยู่มาก ที่อาตมากล่าวนี้มีหลักฐานยืนยันเพราะว่าเคยเป็นนักเทศมาด้วยกัน เทศไปเทศมาก็ปรากฏว่าไม่เชื่อพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสียเอง เรื่องนี้มีมาก ฉะนั้นในวันนี้จะนำเรื่องบุพกรรม ต้องขอกล่าวว่าเป็นเหตุของบุพกรรมมีความสำคัญกว่า ไม่ใช่บุพกรรมแท้ มาเล่าให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟัง แต่บุพกรรมนี้ที่กล่าวในวันนี้จะปรารภเรื่องนรกก่อน สำหรับเรื่องนรกนี้องค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้กับพระสารีบุตร จึงมีมาในมูลบรรณาสกมัชฌินิกาย ข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แห่งพระบาลี ในพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ ความมีอยู่ว่า เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสกับพระสารีบุตร ในมหาสิหนาทสูตรว่าดูก่อนสารีบุตร เราย่อมรู้จักชัดซึ่งนรก ทางไปถึงนรก และปฏิปทาที่ให้เข้าถึงนรก อันหนึ่งสัตว์ผู้ดำเนินด้วยประการใด เบื้องหน้าแต่ตายไปแล้ว เบื้องหน้าแต่ ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงอบาย ทุกตินิบาตนรก เราย่อมรู้ชัดซึ่งรายการนี้ด้วย ดูก่อนสารีบุตร เราย่อมกำหนดรู้ใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ว่า บุคคลปฏิบัติอย่างนี้ดำเนินอย่างนั้น และขึ้นสู่ทางนี้ เบื้องหน้าแต่ตายกายแตกไปแล้วจะเข้าถึงอบายและทุกติวิบัติ นรกโดยสมัยต่อมา เราเห็นบุคคลนั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะการแตกกายแตกเข้าถึงแล้วซึ่งอบายทุกตินิบาต วินิบาตนรกเสวยทุกขเวทนาอย่างแรงกล้า เผ็ดร้อนโดยส่วนเดียว ด้วยทิพยจักขุอันบริสุทธิ์ล่วงจากสุของมนุษย์ทั้งหลาย ดูก่อนสารีบุตรเหมือนกับหลุมถ่านเพลิง ลึกประมาณชั่วตัวคนเศษซึ่งเต็มไปด้วยถ่านเพลิง ปราศจากเปลวปราศจากควันลำดับนั้นมีชายคนหนึ่ง ซึ่งมีสรีระถูกความร้อนแผดเผาครอบงำเหน็ดเหนื่อย สะทกสะท้านหิวกระหาย มุ่งหน้ามายังหลุมถ่านเพลิงนั่นแหละโดยมรรคาสายเดียว บุรุษผู้มีตาดีเห็นเข้าแล้วย่อมมีใจกรุณากล่าวเตือนอย่างนี้ว่าดูก่อนผู้เจริญ ปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้นขึ้นสู่หนทางนั้นจักไปหลุมถ่านเพลิงนั่นแหละ โดยสมัยหลังต่อมาบุรุษผู้มีตาดีนั้นย่อมเห็นเขาผู้ตกไปอยู่ในหลุมถ่านเพลิงนั้น เสวยทุกขเวทนาอย่างแรงกล้าเผ็ดร้อนโดยส่วนเดียว อุปมานี้ฉันใดดูก่อนสารีบุตร เราตถาคตก็เป็นเช่นเดียวกัน ย่อมกำหนดรู้ใจของบุคคลในบุคคลบางคนในโลกนี้ว่า บุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้นได้ขึ้นสู่หนทางนั้นเบื้องหน้า แต่ตายเพราะกายแตกจะเข้าถึงซึ่งทุกติวินิบาตและนรกเป็นต้น โดยสมัยต่อมาเราตถาคตได้เห็นบุคคลนั้นเบื้องหน้าแต่ตายกายแตกไปแล้ว เข้าถึงอบายภูมิทุกติวินิบาตนรกเสวยทุกขเวทนาแรงกล้า เผ็ดร้อนโดยส่วนเดียวด้วยทิพยจักขุอันบริสุทธิ์ร่วงจากสู่มนุษย์ ตามที่กล่าวมาแล้วนี้เป็นบาลี ที่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ในพระไตรปิฎก ตามที่อ้างกล่าวถึงมันแล้ว เพื่อนั้นว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงรับรองเรื่องสวรรค์เรื่องนรกเรื่องพรหมเรื่องพระนิพพาน ตามหลักฐานตามที่กล่าวมา นี่เป็นอันว่านรกมีจริง ตอนนี้ไปก็จะเว้นเครื่องเรื่องบุคคลตัวอย่างเพราะว่าเห็นว่าสมควรแล้วจะนำเรื่องพระสูตรตั้งแต่นรกถึงนิพพานมากล่าวกับบรรดาท่านทั้งหลายเพื่อเป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติ ความจริงนรกนี่มีจริง อาตมาขอรับรอง ที่กล้ารับรองก็เพราะว่าเคยตายไปเห็นนรกมาแล้ว และก็หลังจากการตายมาก็ได้ฝึกฝนจิตใจพอสมควร ตอนนี้ไปถึงไหนไม่บอก ได้ขืนบอกก็เดี๋ยวจะมาไล่จับหาว่าอดอวดอุตริมนุสธรรม ฉะนั้นหากว่าท่านทั้งหลาย ที่ได้รับฟังแล้วถ้ามีความสงสัย ในพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็โปรดติดตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ปฏิบัติในกสิณบางบทบางตอน เพื่อทำทิพยคุยานให้เกิดขึ้น ตามหลักของวิชาสาม หรือว่าจะฝึกจิตให้ได้ มีฤทธิ์ ที่เรียกกันว่าอภิญญาหก สามารถจะไปนรกสวรรค์ได้โดยตนเอง หลักสูตรในพระพุทธศาสนามีอยู่ องค์สมเด็จพระบรมครูไม่ได้เทศทรงเดช นี่ก็หมายความว่าองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์เมื่อพูดแล้วก็มีหลักวิสูตรในการสอน ให้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติให้เห็นเองรู้เอง หลักสูตรการสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ มีจริง แต่ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง ไม่ยอมนำหลักสูตรไปประพฤติปฏิบัติ แล้วก็มาบอกว่าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ ไม่ทรงแนะนำสั่งสอนหรือว่าพูดแล้วไม่เป็นความจริงตามที่เขากล่าวกัน ว่าเรื่องพระสูตรนี่เป็นเรื่องปรำปรา ไม่น่าเชื่อเป็นนิทานเล่ากันมาทีหลัง ถ้าว่าบรรดาท่านทั้งหลายคิดอย่างนี้แล้วก็โปรดพิสูจน์คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยการปฏิบัติจริง คือฝึกทิพยคุยานให้ปรากฏ หรือว่า ฝึก อภิญญาสมาบัติให้ปรากฏ เมื่อทั้งสองอย่างนี้เป็นสมบัติในจิตของท่านท่านก็มีโอกาสจะเห็นสวรรค์ได้จะเห็นนรกได้จะเห็นพรหมได้เห็นเทวดาได้ แล้วก็เห็นได้ทุกอย่างแม้แต่นิพพานถ้าวิปัสสนาญาณของท่านเข้าถึงโคตรภูญาณ นับตั้งแต่โคตรภูญาณเป็นต้นไป แต่ว่าวิธีฝึกอย่างนั้นถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเห็นว่าจะยากเกินไป ก็มีวิธีฝึกที่ง่ายกว่านั้น แบบฝึกมโนมยิทธิ ไม่ทราบว่าใครสร้างขึ้น แบบนี้สงสัยว่าจะมีพระอรหันต์องค์ใดองค์หนึ่งรวบรวมเข้ามาจัดปฏิบัติขึ้นเพื่อนักปฏิบัติได้พิสูจน์ด้วยตนเอง หรือว่าจะเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ที่ไหนอาตมาก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าผลที่ปรากฏนั้นมีจริง เอากันแบบง่ายๆมีอยู่สองวิธี วิธีที่หนึ่ง ท่านบอกว่าให้ บรรดาท่านผู้จะฝึก จัดธูปสามดอก แล้วก็ดอกไม้สามดอก เทียนหนึ่งเล่ม เงินหนึ่งสลึง มาตั้งไว้ข้างหน้า และฝึกคำภาวนาว่านามะพะทะ แต่ว่าเรื่องนี้ต้องมีอาจารย์คุมในตอนต้นมิฉะนั้นแล้วก็จะเหลิงกัน ดีไม่ดีก็จะเข้ารกเข้าป่าไป เมื่อบรรดาลูกศิษย์นำเครื่องสักการะมาพร้อมแล้วจุดธูปเทียนเสร็จ พระอาจารย์ก็ทำน้ำมนต์เพื่อเป็นการคุมลูกศิษย์ไม่จิตฟั่นเฟือน การทำน้ำมนต์ใช้บทพระอิติปิโสภควาจนกระทั่งจบสามห้อง หลังจากนั้น ก็ใช้คาถาว่านะโมพุทธายะ เป่าลงไปที่ศีรษะของลูกศิษย์คนละสามครั้ง เขียนกระดาษเขียนว่า นะโมพุทธายะให้ลูกศิษย์จุดธูป สามดอกปักลงไปในกระดาษพับเป็นสามเหลี่ยม ปิดไว้ที่หน้า แล้วก็ให้ภาวนาว่านะมะพะทะ วิธีนี้เคยฝึก บรรดาท่านพุทธบริษัทตั้งแต่เด็กเล็กถึงอายุอายุเจ็ดปีถึงห้าหกสิบปี ก็เคยปฏิบัติได้ผลดีกันมาแล้วแต่ว่าตอนหลัง เห็นจะเป็นว่ากำลังใจของบรรดาประชาชนทั้งหลายต่ำลง ฝึกกันเท่าไรก็ไม่ได้ มีหลายปีมาแล้วเคยฝึกแต่ละปีคนที่ได้รับผลในการฝึกแบบนี้ สามารถท่องเที่ยวไปในภพต่างๆและเห็นได้โดยตนเอง คนนั่งใกล้ๆถามได้ว่าเวลานี้ภพอะไร แม้แต่ว่าจะว่าแต่โลกอื่นเอาโลกนี้ก็แล้วกัน สมมติว่าท่านอยู่ ทางภาคเหนือสุดของประเทศ อยากจะทราบว่าเพื่อนของท่านที่อยู่ใต้สุดของประเทศเวลานั้นเขาทำอะไรเขาคุยกับใครพูดก็ได้เรื่องอะไร พยายามทำไปแล้วพิจดูไปไปตรวจดูแล้วก็บันทึกไว้ วันเวลาเก็บไว้ให้ดีแล้วก็ในเมื่อมีโอกาสได้พบกันไปถามเข้าเขาผู้นั้นจะรับว่าสิ่งนั้นเป็นความจริง นี่เป็นเรื่องพิสูจน์จะบอกว่าพิสูจน์เฉพาะสวรรค์นรกจะหาว่าโกหกกันต่อไปอีก พิสูจน์กันในชาติปัจจุบันก็ได้แต่ก็อย่าลืมนะ ว่าท่านที่ปฏิบัติได้แบบนี้แล้วเขาไม่เล่นปูยี่ปูยำจะไปใช้วิธีการใช้การพนันหรือว่าแข่งขันใดๆในกรณีใดๆก็ตาม พวกนี้เนี่ยเขาไม่เล่นด้วย จะเข้าใจว่าเขาเป็นเด็กพอจิตเข้าถึงระดับนี้เขาก็เป็นผู้ใหญ่ จะใช้วิชาขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาแต่เฉพาะในสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้น แต่ว่าวิธีนี้รู้สึกว่าจะยากอยู่สักนิดเหนื่อยอาจารย์ก็เหนื่อยรู้สึกก็เหนื่อยอาตมาเองก็เลิกฝึกเสียแล้ว ที่มาบอกไว้ที่ที่นี้ก็หมายความว่าอนุญาตให้ทุกคนที่รับฟังแล้วเอาไปฝึกกันได้ แต่ก็ต้องระวัง ถ้าหากว่าทำกันไม่เป็นแล้วเป็นบ้าเป็นบอขึ้นมาจะมาโทษกันไม่ได้ เวลาจะทำก็ต้องมีความเคารพในครูบาอาจารย์จริงๆครูใหญ่ยิ่งก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนี้มาตำราที่สอง ตำราที่สองนี่ได้รับหนังสือจากคุณมหาสิงห์ หมื่นบุญตันและอะไรก็ไม่ทราบนะนามสกุลว่ายังไง ถ้าจะเป็นหมื่นบุญตัน อยู่ แม่ฮ่องสอน ไม่รู้ว่าเอาหนังสือเข้าไปไว้ที่ไหนละสิ อย่าอยู่บ้านเลขที่ อะไรแต่ก็เขียนก็ไม่อ่านไม่ออกเลขที่ห้าสิบสามตำบลทุ่งยาวใต้ บ้านทุ่งยาวใต้ตำบลทุ่งยาวอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้จดหมายถามมาถึงวิธีที่ปฏิบัติให้แก่ลูกศิษย์ ว่าวิธีนี้เคยปฏิบัติให้แก่ลูกศิษย์มามาก มีผล ผลที่ได้รับก็คือให้ลูกศิษย์ท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆแต่ว่าแกไม่ได้ใช้ไปในภพต่างๆโดยการส่งลูกศิษย์ไปก็ต้องและเวลาจะกลับก็เรียกกลับ ได้ส่งจดหมายมาบอกว่าคาถาบทนี้ผมให้คนเข้าไปกันได้แต่ผมจะไปเองได้ไหมนี่น่าสงสัยเหมือนกัน ท่านอาจารย์ก็สำคัญจริงๆส่งตำราได้ให้คนอื่นเขาไปเที่ยวได้แต่ถ้าว่าตัวเองไปไม่ได้ จึงได้นำมาทดลองฝึกกับบรรดาท่านพุทธบริษัทภายใน ก็ทำมาประมาณสักสี่ครั้งแล้ว ก็ปรากฏว่าท่านปฏิโภคปฏิบัติมีผลสมความตั้งใจ อันนี้สำหรับวิชานี้ท่านมหาสิงห์เขียนมาบอกว่าเวลาจะกลับต้องรีบกลับ นี่ในเมื่อมันในเมื่อนำมาสูตรกับบรรดาท่านพุทธบริษัท คือว่าเวลากลับค่อยกลับเองได้ แต่การที่จะท่องเที่ยวไปก็จำกัดเขตไว้ก่อนก็ไปในส่วนของทางดี ไม่จะไปในโลกนี้ตามที่เราปฏิบัติกันนั่นแหละ ที่คนได้ดีได้จริงๆเป็นคนแรกก็สองคนด้วยกัน คือวรัชนีกับจิตรดาที่ท่านทั้งหลายก็ทราบอยู่แล้ว แล้วต่อมาในวาระที่สี่ก็ปรากฏว่ามีหลายท่านด้วยกัน ได้เห็นอะไรต่ออะไรกันบ้างตามที่ไม่เคยเห็น แต่สองคนนี้ท่องเที่ยวไปในภพต่างๆได้ถึงสามภพ ขออยากจะบอกสามภพครึ่ง เพราะอีกเครื่องหนึ่งนั้นไปได้แต่ว่ามัวไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าวิปัสสนาญาณยังอ่อน วิธีนี้มีประโยชน์ ตำราที่ท่านมหาสิงห์เขียนมาว่าอย่างนี้เทพฝึกกันนั่นแหละของท่านมหาสิงห์ หมื่นบุญตันแห่งแม่ฮ่องสอน ท่านบอกว่าตำราที่ผมเคยใช้ก็คือหาดอกไม้สีขาวมาใส่ขัน เทียนสองเล่ม เงินสามบาท ผู้ต้องการจะนั่งไหว้พระ คำว่าไหว้พระก็คือนมัสการพระรัตนตรัย แล้วก็จับขันเมื่อก็จับขันแล้วก็พระอาจารย์หรือท่านอาจารย์ก็สอนว่า วันทานะ สุสิสิกขา ปัจจคามิ ปัญจคามิ เสสังมังคลังคัจฉามิ ได้เป่าลงไปในขันสามครั้งเสร็จแล้วก็วางขันลงนั่งขัดสมาธิหลับตาว่า ตอนนี้ลูกศิษย์ว่านะตอนแรกอาจารย์สอน จำไม่ได้นะ ตอนนี้ลูกศิษย์หลับตานั่งหลับตาแล้วก็ว่าทุติยัมปิพุทธังเมนาถังเมนาโถกรรมฐานะกรรมฐานัง ข้าขอเข้าพระกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานเจ้าทั้งหลาย ทุติยัมปิธัมมังเมนาถังเมนาโถกรรมฐานะกรรมฐานัง ข้าขอเข้าพระกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน เดี๋ยวก็แกลกก็แกลกเปิดกระดาษที่อาจารย์เขียนมา เจ้าทั้งหลายให้ ให้ตั้งใจมั่น ที่นี่ถ้าใครจดไว้ถ้ามาสลับกันแล้วก็โปรดแก้ถูกต้องเลยนะ แล้วก็ตติยัมปิสังฆังเมนาถังเมนาโถกรรมฐานะกรรมฐานัง ข้าขอเข้าพระกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานเจ้าทั้งหลาย ให้ใจตั้งมั่น เมื่อว่าจบก็อธิษฐานจิตตามความปรารถนา เมื่อจะไปได้ก็ล้มลงนอน ขณะที่เขาอธิษฐาน นี่ท่านเขียนมาว่าอย่างนี้ ผมก็เป่าด้วยคัจฉามมหินี่ใครอยากจะเป็นอาจารย์แล้วก็จำไว้ดีนะ เวลาที่ลูกศิษย์นั่งหลับตาตั้งใจจะไปจุดใดจุดหนึ่ง อาจารย์ก็เป่าคือว่าคาถาว่าคัจฉามมหิ คัจฉามมหินี่ให้ลูกศิษย์ออกไป เมื่อจะเวลาจะเรียกกลับก็เรียกด้วยคาถาว่าอาคัจเฉยยะอาคัจเฉยหิ เมื่อว่าคาถานี้แล้วเรียกเรียกชื่อเขาเขาก็ตื่นคือมีความรู้สึกตัวขึ้น เป็นอันว่าคาถาที่เราปฏิบัติกันเป็นคาถาที่จากท่านมหาสิงห์ หรือที่ทำกันจากมหาสิงห์หมื่นบุญตันส่งมาจากแม่ฮ่องสอน เวลาที่ท่านหลายจะทำกันแล้วก็ นึกถึงท่านมหาสิงห์ด้วย ท่านเป็นฆราวาสแต่ว่าสามารถให้คนไปเที่ยวได้แต่การในเที่ยวของท่านก็เที่ยวแต่ในภพนี้ไปในโลกมนุษย์ไปโน่นบ้างนี่บ้างตามเรื่องตามราวที่ท่านจะมีความเข้าใจ แต่ถ้าว่า ในเมื่อเรานำมาประกอบฝึกกัน แล้วก็ใช้วิธีสมัยแทนที่จะไปในภพนี้ก็ไปในภพต่างๆแต่ก็เป็นที่น่าดีใจที่สองคนแรก คือรัชนี วจิตดา สามารถท่องเที่ยวไปในภูมิของสวรรค์กามาวจร พรหมโลกและก็ที่อื่นนอกจากนั้น แล้วก็ยังไม่ไปนรก แล้วก็มีหลายคน ที่ฝึกทำได้ ความจริงวิชาความรู้ขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดายังมีมากที่เราเก็บมายังไม่หมด เป็นอนุวิชานี้ถ้าหากว่าบุคคลใด มีความสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคต คือพระพุทธเจ้าเรื่องนรกก็ดีเรื่องเปรตก็ดีอสุรกายก็ดี เรื่องเทวดาก็ดีเรื่องพรหมก็ดีและเรื่องนิพพานก็ดี หากว่าท่านสงสัยในเรื่องนี้แล้วก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่สงสัย หรือว่าไม่สงสัยก็ตามใจเถอะ สงสัยหรือไม่สงสัยก็ไม่เป็นไร เป็นนั้นว่าต่างคนต่างฝึกกันเสียให้ได้ และเวลาฝึกก็ระมัดระวังนิดหน่อย เรื่องราวของพุทธศาสนาอย่าทำกันไปเล่น ถ้าหากว่าไม่มีความเคารพจริงๆบางที ท่านจะต้องเป็นโรคประเภทที่เรียกว่าหมอแก้ไม่หาย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเหลือใจจนเกินไป การที่นำเรื่องนี้มาพูดให้แก่บรรดาท่านทั้งหลายฟัง เพราะว่าขี้เกียจจะปกปิดวิชาความรู้ เรื่องวิชาความรู้ที่จะฝึกกันแบบนี้มันยังมีอีกมากแต่ว่าวิชานี้รู้สึกว่าง่ายดีแล้วก็ไปได้รวดเร็วอาจารย์ผู้ฝึกก็ไม่เหนื่อย สำหรับลูกศิษย์ลูกหาถ้าหากว่าจะสงสัยจะถามว่า เวลาจะฝึกทุกครั้งจะต้องให้อาจารย์เป็นผู้ควบคุมเสมอหรือยังไง ก็จะขอตอบว่าไม่มีความจำเป็น ถ้าหากว่าท่านมีสมาธิคล่องตัว เป็นแต่เพียงว่าท่านต้องการจะไปไหนเมื่อไหร่ เข้าไปไหนเมื่อไหร่นี่ไม่ใช่เหาะ คือจะสามารถถอดอธิสมาในกายเรียกว่าถอดจิต ไปที่นั้นได้ทันทีตามความต้องการ น่าว่าท่านจะถามอีกว่าถ้าจะไปเมื่อไรต้องล้มเสมอหรือ ก็จะต้องขอตอบว่ามันจะล้มแต่เพราะเวลาฝึกใหม่ๆเท่านั้น ถ้ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทมีจิตเป็นฌานทรงตัวเมื่อไร เมื่อนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะใช้วิชานี้ไปสำรวจตรวจสอบสถานที่ใดก็ได้ ในมนุษย์โลกก็ได้เทวโลกก็ได้พรหมโลกก็ได้ยมโลกก็ได้และที่อื่นนอกจากนี้ก็ได้ถ้ากำลังบุญบารมีของท่านถึง นี่การไปเบื้องสูงเป็นการวัดความดีทางจิตใจ ถ้าจิตใจของเรามีความดีถึงขั้นกามาวจรสวรรค์เราก็เที่ยวได้แค่สวรรค์ แต่ความดีของเราเข้าถึงพรหมโลกเราก็ไปเที่ยวได้ที่พรหมโลก แต่ความดีของเรายิ่งไปกว่านั้นเราก็ไปสูงกว่านั้นได้ แล้วว่าถ้าหากว่าจะถามว่าไปดูนรกได้ไหมอันบอกว่านั่นเรื่องเล็กแต่ว่าใหม่ๆอย่าเพิ่งไปกันถ้าตกใจจะลำบาก อรบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค เป็นอันว่าวันนี้ ก็เพียงแต่นำบาลีขององค์สมเด็จพระชินสีห์มายืนยันว่าเรื่องนรกสวรรค์พระพุทธเจ้าทรงตรัส แล้วก็คำแนะนำขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ เพื่อจะเที่ยวนรกสวรรค์มีอยู่ หากว่าท่านทั้งหลายสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูหรือว่าไม่สงสัยอยากจะไป ถ้าฝึกวิชาสามอภิญญาหกตามแบบพระกรรมฐานสี่สิบไม่ได้ปฏิบัติตามนี้ก็มีผลแล้วก็มีผลเช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้เวลาก็หมดแล้วต่อที่นี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เตรียมตัวเตรียมใจ เพื่อรับการฟังคำสมาทานพระกรรมฐานต่อไปเพราะเวลาครู่หนึ่งนะเพราะเวลานิดหนึ่ง